สวัสดีครับ พบกับ KAKAsoccer รีวิวนะครับ ตอนนี้รองเท้าที่วางอยู่ตรงหน้าทุกคน นั่นก็คือรองเท้าตัว Adidas ace 16 tekkers นะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าที่ทาง Adidas ออกแบบมาใหม่ เรียกว่าใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายังใช้ชื่อว่า ACE อยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้งาน Top Miller ผลงานแล้วก็โรงงานผลิตออกมาใช้วัสดุ เป็นยังไงดียังไงกันบ้าง ในคลิปรีวิวคลิปนี้ครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Adidas ace 16 tekkers นะครับ ซึ่งทาง Adidas เองได้เปิดตัวมาช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2015 นะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเห็นมีข่าวมาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่รุ่นนี้ผมคาดว่าในเมืองไทยเรา น่าจะมี ผู้จัดจำหน่ายนำเข้ามาวางจำหน่ายน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นรองเท้าที่เรียกว่าเป็นรองเท้าเฉพาะทาง นั่นก็คือรุ่นนี้ทาง Adidas ออกแบบมาให้ใช้ในสนามที่เป็นหญ้าเทียมนะครับ นี่เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าเฉพาะ ที่ทาง Adidas ออกแบบมาเลย ถ้าเราคุ้นตากันอยู่รองเท้าประเภทหญ้าเทียมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ เรียกว่าใช้เป็นรองเท้าร้อยปุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Adidas ออกแบบมาโดยเฉพาะที่ใช้สำหรับหญ้าเทียม ทีนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจากการรีวิวงาน Top Miller ตัวนี้ของ kakasoccer นะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นด้วยที่ Upper ที่ใช้ในการผลิตของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ดูจากตรงนี้แล้ว Upper จะแยกออกกันเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนครึ่งหน้าและส่วนครึ่งหลังของตัวรองเท้านะครับ บริเวณครึ่งหน้านะครับจะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ ก็คล้ายๆกับตัว TPU นะครับ แล้วก็จะมีการวางลวดลายนะครับ ถ้าจะเห็นที่ผิวของตัวสัมผัสตรงนี้นะครับ จะมีการใส่รายละเอียดเล็กๆๆลงมาไว้เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีการวางลวดลายที่เป็นลายตัดสีชมพูแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลวดลายของรองเท้านะครับ ที่สำคัญ บริเวณตรงนี้ครับ นี่นะฮะ ตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่บริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับ มันจะเป็นจุดที่ ทำเสริมขึ้นมา แล้วก็พิเศษตรงที่นี่ครับ มันต่อออกไปนี่ครับ ต่อลงไปจนถึงพื้นด้านล่างนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ใช้วัสดุเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก เพราะว่าตรงจุดนี้มันจะช่วยให้บริเวณตัว upper และพื้น มีความต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ไม่เปิดหลุดง่ายเหมือนรองเท้าในรุ่นอื่นๆเลยนะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นอะไรที่ทาง Adidas ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะ แก้ปัญหารองเท้าที่ บริเวณรอยกาวปริได้เป็นอย่างดีนะครับ เราไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณครึ่งท้าย ตรงที่เห็นเป็นสีเขียวอ่อนนี้นะครับ แล้วก็มีลาย3แถบเป็นสีดำ ตรงนี้จะใช้เป็นวัสดุประเภทพามนิตนะครับ ถ้าเราสังเกต เห็น เป็นลายเล็กๆๆก็คือเป็นวัสดุถักของ Adidas นั่นเองนะครับ จะเป็นวัสดุเดียวกับตัวที่ใช้ผลิตรองเท้าพามนิต 2.0 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวถักแล้วก็จะมีการเคลือบสาร เพื่อให้รองเท้าเนี่ยอยู่ทรงไว้ด้านนอกด้วย แบบนี้เลยนะครับ รองเท้าคู่นี้ออกแบบมาให้อยู่ในทรงที่ เป็นทรงเดียวกับตัว ACE 15 นะครับ แบบเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลย แล้วก็แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือบริเวณลิ้นรองเท้านะครับ ตัวนี้จะมีการเจาะรูร้อยเชือกที่บริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยไว้2จุดแบบนี้ มันก็จะช่วยให้เราสามารถสอดเชือกเข้าไปแล้วก็เพิ่มความกระชับได้ และที่สำคัญนะครับก็คือด้านในของ ลิ้นรองเท้านะฮะ ตัวนี้มันมีความพิเศษเพราะว่ามันจะมี ยางครับ ถ้ามองใน คลิปวิดีโอนี่อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นยางแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะช่วยรัด เท้าด้านในของเรานะครับ จะต่อจาก ลิ้นรองเท้าเนี่ยลงไปถึงพื้นรองเท้าด้านล่างนะครับ ยางที่ผมดึงมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำให้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับ ประเภท นักเตะหญ้าเทียมอย่างยิ่งนะครับ ที่ใช้ความเร็วแล้วก็ต้องการความกระชับของตัวรองเท้าค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ ที่บ่งบอกว่ารองเท้าคู่นี้ได้ออกแบบมาสำหรับ สนามหญ้าเทียมโดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือพื้นรองเท้านั่นเองครับ แฟบ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้จุดสังเกตที่เราเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือลักษณะปุ่มของรองเท้าตัว ผมขอเรียกเป็น Adidas tekkers นะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ คือพูดง่ายๆว่าใช้ลักษณะการวางปุ่มคล้ายๆกับรองเท้าร้อยปุ่มนะครับ มาผสมผสานกับการเพิ่มปุ่มรองเท้าที่ใช้กับสนามหญ้าโดยทั่วไปนะครับ เราก็จะเห็นแบ่งออกเป็น 2 จุดใหญ่ๆ นั่นก็คือจุดที่เป็น ปุ่มหลักนะครับ นั่นก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะครับ ที่เป็นจุดสีชมพู ด้านหลัง 3 ปุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ครึ่งหน้าจะมีการวางไว้ให้ 4 ปุ่ม ทีนี้มันจะวางเหนือขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าดูจากความยาวเนี่ยจะสูงขึ้นมาจากตัวรองเท้าไม่มากนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นปุ่มที่จะเป็นปุ่มด้านพื้นนะครับ แบบนี้ครับ ซึ่งปุ่มด้านล่างนี้จะออกแบบมาให้มีลักษณะการ ต่อกันเป็นตะข่ายแบบนี้นะฮะ แล้วก็มี ปลายปุ่มเล็กๆ อยู่ระหว่างรอยต่อของ ลายตะข่ายนะครับ เล็กๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ความยืดหยุ่นที่สูงเหมาะกับพื้น เม็ดยางคาร์บอนบนสนามหญ้าเทียมอย่างดีเลยครับ ตรงจุดที่เป็นปุ่มหลักนี้ก็จะสูงขึ้นมาจากปุ่มที่เป็นอยู่ตรงพื้นขึ้นมาประมาณ ครึ่งเซนติเมตรได้นะครับ จากที่เห็นตรงนี้ ทีนี้จุดมันดีกว่ารองเท้าหญ้าเทียมโดยทั่วไปหรือว่ารองเท้าประเภทร้อยปุ่มตรงที่ว่า ปุ่มหลักตรงนี้แหละครับ ที่มันยาวขึ้นมานิดนึงมันช่วยให้เรายึดเกาะพื้นสนามได้มากกว่ารองเท้าที่เป็นประเภทร้อยปุ่มก็คือเป็นรองเท้าแบบนี้แล้วก็เรียบเท่ากันหมดนะฮะ ใครที่ถนัดรองเท้าที่เป็นรองเท้าฟุตบอลนะครับ เป็นการวางปุ่มแบบ FG เนี่ยก็จะชื่นชอบ ปุ่มแบบนี้มากกว่า แต่ว่าให้ความหนึบจากปุ่มเล็กๆเนี่ยแบบรองเท้าประเภทร้อยปุ่มได้ด้วย คือเป็นการผสมผสานกันระหว่างพื้นแบบ TF แล้วก็ FG นั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่เป็นนักเตะสายหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็ ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เราจะสังเกตเห็นสนามหญ้าเทียมได้ หนาตามากขึ้นนะครับ ให้เลือกรองเท้านะครับที่เหมาะกับประเภทสนามที่ใช้นะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของเท้าด้วยนะครับ ตัว Adidas tekkers ตัวนี้นะครับ ก็ออกแบบมาสำหรับหญ้าเทียมโดยเฉพาะ ถ้ายังหาตัวแท้ซื้อในประเทศเราไม่ได้ก็ลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ เป็นงาน Top Miller คุณภาพดีๆจาก kakasoccer เอาไปใส่ก่อนตัวแท้จะมีวางจำหน่ายกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปรีวิวคลิปนี้ไว้ด้วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ที่แฟนเพจกันด้วยนะครับ วันหน้าจะมีคลิปรองเท้ารุ่นใหม่ๆให้ดูกันอีกนะครับ อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ